สวัสดีค่ะ โค้ชสิริลักษณ์ ตันศิรินะคะเอาละนะคะ clip นี้เนี่ยโค้ชอยากจะบอกพวกเราว่า อย่าฟังคำพูดลบของคนอื่น โอเคไหมคะ อย่าฟังคำพูดลบของคนอื่น หลายคนเนี่ยชอบเขียนมาแล้วมาปรึกษาตลอดเลยโดนคนนั้นว่าโดนคนนี้ว่าแล้วหมดพลังใช่ไหมคะไม่เอานะคะ อย่าไปฟังคำพูดลบๆของคนอื่น คนอื่นเขาเป็นคนอื่นไม่ใช่ตัวเราเขาไม่มารู้จักเราดีหรอกจริงไหมคะบางทีเจอเราเล็กน้อยๆคิดอะไรตามไปตามความคิดของตัวเขาเองแล้วก็เอาความคิดลบๆเขามาใส่เราแล้วเราก็ไปรับมาทำให้ตัวเองหมดพลังไม่เอาอย่าทำแบบนี้นะคะเอาละนะฟังโค้ชดีๆนะคะ เวลาที่เราใช้ชีวิตเนี่ยเราต้องเข้าใจธรรมชาติความคิดมนุษย์มนุษย์เนี่ยมีความคิดฟุ้งซ่านเยอะแยะมากมายมนุษย์เนี่ยเห็นอะไรก็ฟุ้งซ่านไปเรื่อยเปื่อยชอบวิจารณ์แล้วมนุษย์ก็ชอบคิดลบมากกว่าคิดบวกจริงหรือเปล่าเนาะตัวเราเองอ่ะก็บางทีก็คิดลบอ่ะบางทีเราก็คิดลบนินทาคนนู้นคนนี้อ่ะตัวเราเองก็เป็นอ่ะจริงหรือเปล่าคะยอมรับเปล่าเป็นทุกคนแหละโอเคไหมคะเวลาที่เราคิดลบใส่คนอื่นเนี่ยนะคะมันก็เป็นธรรมชาติอ่ะเจออะไรเราก็วิจารณ์ไปตามเรื่องตามราวของเราน่ะบางทีก็วิจารณ์ในใจบางทีก็วิจารณ์พูดให้เขาได้ยินบ้างบางทีเราก็เคยทำอื่นก็เสียใจบ้างอ่ะจริงหรือเปล่าคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเช่นเดียวกันเลยเวลาคนอื่นเขาฟุ้งซ่านในความคิดเขาเข้าใจไหมคะเห็นอะไรเราแล้วก็วิจารณ์เราลบๆวิจารณ์เราแย่ๆอย่างนี้เพราะนั้นไม่ต้องไปสนใจ มันเป็นความคิดเขาไม่เกี่ยวกับเราโอเคไหมคะ เอาละนะฟังให้ดีนะคะ ไม่มีใครมาลดทอนคุณค่าในตัวเราได้เลยเข้าใจไหมคะเอาพวกเราฟังให้ดี มีแบงค์พันหนึ่งใบนะมีมูลค่าเท่าไหร่คะ 1,000 บาทใช่ไหมเอาแบงค์พันนี่นะขยำขยำขยำจะยับยุยี่เลย แบงค์พันนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่คะ 1,000 บาทจริงไหม แบงค์พันนั้นตกลงไปโอ้ยตายแล้วไปเจอน้ำคำโดนแบงค์พันดำเจออย่างเงี้ยนะเฮ้ยร้านก็ยังติดคราบดำๆอยู่เนี่ยต่อให้มันติดคราบดำๆเนี่ยแบงค์พันนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่คะ 1,000 บาทจริงไหมคะ ฟังดีนะคะเช่นเดียวกันเลยเวลาที่เราใช้ชีวิตเนี่ย ตัวเราเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่เราก็มีคุณค่าในตัวของเราเองโอเคไหมคะ ไม่ว่าคนอื่นจะพูดลบอะไรกับเราเขาจะว่าเราเขาจะนินทาเราเขาจะอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องสนใจนะคะเราก็คงเป็นแบงค์พันที่มีคุณค่า 1,000 บาทเหมือนเดิมโอเคไหมคะ นะเพราะฉะนั้นนะต่อจากนี้ไปนะใช้ชีวิตให้มีความสุขและเบาสบายที่สุดเลยโอเคไหมคะคำพูดเรามาปัดออกปัดออกไม่สนใจไม่สนใจอย่ารับเอามาเด็ดขาดเราไม่รับเราปิดประตูเราไม่รับคำพูดลบๆเข้าใจไหมคะ แต่ว่าเราต้องฟังคำพูดนั้นว่าเขาพูดอะไรเขาแนะนำอะไรเราหรือเปล่าแต่มันผ่านคำพูดลบๆเข้าใจไหมคะอันนี้นี่เป็นปัญญานะไอ้เป็นปัญญานะใครพูดลบอย่าเก็บเอาเป็นอารมณ์อย่าเอาความหงุดหงิดแล้วมาตอกย้ำคำพูดลบใส่ตัวเองฉันมันแย่ใช่เลยฉันมันแย่ฉันมันโง่ใช่เลยไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแต่ถ้าเกิดว่าเขาว่าอะไรเราอย่างเช่น ทำไมเธอไม่ละเอียดเลยทำ report มันจะเรื่องมีหัวเปล่าเนี่ยเห็นไหมสมมติเขาว่าเรามีหัวบอกไม่ต้องสนใจไอ้คำพูดที่มันด่าใช่ป่ะแต่ว่าเขาถามว่าเราทำ report ละเอียดหรือเปล่าไอ้ตรงเนี้ยเขากำลังสอนเรานะคะอันนี้ต้องขอบคุณเขาโอเคไหมคะ เลือกใช้นะเลือกเก็บให้เป็นนะเลือกเก็บเฉพาะสิ่งดีๆเลือกเก็บเฉพาะเนื้อหาดีๆเลือกเก็บเฉพาะคำแนะนำดีๆมาอันไหนไม่ดีลบๆก็ไม่เอาตัดออกโอเคไหมคะนี่คือความฉลาดปัญญาโอเคไหมคะรับรองทำตามโค้ชนะคะชีวิตจะเบาสบายและมีความสุขที่สุดเลยนะเอาละค่ะก็ขออวยพรนะคะให้ทุกคนนะเป็นคนที่เข้มแข็งนะอยู่กับตัวเองได้นะคะรักเชื่อมั่นศรัทธาในความดีของตัวเองนะคะใครพูดลบไม่ต้องสนใจปัดออกปัดออกโอเคไหมคะแล้วชีวิตเรานี่แหละจะมีความสุขได้ง่ายมากๆเลยนะคะเอาละค่ะขออวยพรนะคะให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอให้คิดบวกไว้ก่อนเสมอเลยนะคะมีความสุขมากๆค่ะด้วยรักจากใจโค้ชสิริลักษณ์ ตันศิริค่ะ